มณีกานิกาคาด ท่าน้ำมณีกานิกาคาดนับว่าศักดิ์สิทธิ์และสำคัญที่สุดในบรรดาท่าน้ำของคงคา สวรรค์แก่การพิธีกรรมต่างๆทำกันที่นี่แม้แต่การเผาศพ ในคัมภีร์ปุราณะยืนยันว่าพระศิวะเสด็จมาที่นี้ และต่างหูของพระองค์ข้างหนึ่งหลุดตกลงณที่ตรงนี้จึงเรียกว่ามณีกานิกาตามชื่อของต่างหูนั้น ท่าน้ำนี้จึงถือว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งในบรรดาท่าน้ำทั้งหลาย ทุกคนต้องการให้ซากศพของตนได้มาเผาที่นี่ และทุกคนพยายามมาอาบน้ำตรงนี้ด้วย นับว่าเป็นภาพที่แปลกประหลาดที่สุดในโลกคือ คนเป็นคนตายอาบและเผาอยู่ที่เดียวกัน เพลิงที่จุดไว้ สี่พัน ปีจึงไม่เคยดับ มีศพหามกันมาไม่เคยหยุด เรียกว่าเผากันทั้งปีเช่นนี้ไปเรื่อยๆ เมื่อกองไฟกองหนึ่งมอดลง ญาติของผู้ตายจัดการระบายกระดูกและเถ้าถ่านลงแม่น้ำคงคาไปแล้ว เจ้าภาพของศพที่คอยอยู่ก็เข้าแทนที่ ตามฝั่งแม่น้ำคงคาจะมีอาคารที่พักสำหรับผู้มารอรับความสุขคือบูชาพระอาทิตย์และอาบน้ำในแม่น้ำคงคา ยามพระอาทิตย์ส่องฟ้าและผู้มารอรับความตายบูชาพระอัคนี ที่พักจะเรียงรายกันอยู่เรียกว่า มรณะโฮเทล ท่าทศวเมธ ท่าน้ำนี้เรียกว่าท่าทศวเมธ ซึ่งเป็นศูนย์กลางระหว่างท่าน้ำทั้งหลาย ตามประวัติเล่าว่าพระพรหมทำพิธีบูชายัญด้วยม้าสิบตัวที่นี่ จึงเรียกว่าทศวเมธ บางตำนานกล่าวว่าคราวเมื่อพระศิวะทะเลาะกับพระพรหมแล้วตัดหัวพระพรหมมาหัวหนึ่ง หัวนั้นมาตกที่นี่และอันตรธานไป เพราะฉะนั้นเมืองพาราณสีจึงเป็นเมืองของพระฮินดูคือที่ประทับของพระศิวะ ทำให้ฮินดูทุกคนจากสารทิศ พยายามมาที่นี่ และถ้ามาตายที่เมืองนี้แล้วก็ไปสวรรค์ได้เลย ท่าทศวเมธเป็นท่าที่ใช้ประกอบพิธีสำคัญ ด้วยเชื่อว่าเป็นพระพรหมมาทำพิธีทศวเมธที่นี้ และมหาตมะคานธีเมื่อครั้งมีชีวิตอยู่ก็ได้มาที่พาราณสีหลายครั้ง และทุกเช้าทุกเย็นท่านจะนำหน้าฝูงชนลงมาสวดมนต์ที่ท่าทศวเมธนี้ วัดมฤคทายวันมหาวิหาร วัดแห่งนี้เป็นศาสนสถานของไทยแห่งเดียวในบริเวณสารนาถ ที่สร้างขึ้นด้วยรูปแบบแห่งความเป็นไทย ผสมศิลปะสถาปัตยกรรมแห่งยุคสมัยที่ดีเยี่ยม พระครูประกาศสมาธิคุณผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์กรุงเทพ เป็นประธานสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นอนุสรณ์ของชาวพุทธไทย ในสังเวชนียสถานที่ตรัสแสดงปฐมเทศนาของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มีบริเวณพื้นที่ทั้งหมด สามสิบสี่ ไร่ แบ่งเป็นเขตอุโบสถที่รองรับแสวงบุญ กุฏิกรรมฐาน โรงเรียน และศาลาปฏิบัติธรรม โดยมีพระครูสรวิชัย ศาสนรัศมีภิกขุชาวอินเดีย ทำหน้าที่เจ้าอาวาสมานานตั้งแต่เริ่มสร้าง และพระสงฆ์จากเมืองไทยและจากแคว้นอัสสัมมุนีปุระ อยู่จำพรรษามาตลอด นับว่าเป็นวัดไทยที่สมบูรณ์แบบแห่งหนึ่ง
Thirty-eight years ago, I was in Thailand teaching in Mahachulalongkorn University. When I came here, there was nothing. Only there were fields, and whole village used to come here and throw their night soil on this ground. There were no trees, nothing, only fields. What you see here, these big trees, I planted very small one. Now each tree is thirty-eight years. Slowly, this monastery, the Vihara, has come up. Then we have a guest house, thirty, um, forty-eight rooms and big hall. And on this side, there is a meditation center. There are twenty-seven rooms and big hall. Then we have a small school for the children of workers and villagers. The last item, we have Buddha statue, twenty-four meters nine centimeters tall. It is already sculpted in a Chunar stone, and now we are assembling it. So this statue will be most beautiful and the tallest one in India, will stand in the campus of Wat Thai Sarana. This is the brief history of Thai temple.